โอ้ผู้ใดเนาะ ชีวิตชนบท ชีวิตบ้านบ้านอีสานอ้ายมาน้อยมาน้อยอายุยายยุยว้ายเห็นหน้าข่อย เฮ้ยยกขึ้นรถไปซะบ่นี่เอาแม่เอาแม่ เฮ้ยมาผู้ใดนี่ ไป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  เร็ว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 ระวังระวังเดี๋ยวเอาอาหารให้น้องหมากันระวังโอ้ป่าโธ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอดหน้าลอดล่างลอดหน้าลอดล่างมามา โอ้มาอีกแล้วสามตัวพวก คน ว้ายกินน้ำกันกันยังสิเฮากันอยู่ สิบ่ฮอดเฮือนหรือบ่คอยนี่ ไปเอาอาหารให้น้องหมาก่อน ฮะให้ตัวน้อยๆนี่เข้าเห่าปุ๊บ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 เนี่ยอ่ะ ไปไปเรากินกัน นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตามดี มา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  เร็วเร็ว มามามาเดี๋ยว มามา เทให้น้องหมาค่ะ อ่ะกินเลยกินเลย กินเลย กินเลย แซ่บบ่แซ่บบ่ ไปกันเด้อสันเด้อ เออเห็นวิ่งตามต่อยๆนะ แล่นตามเฮาว่าสัน อืม เออกินตรงนี้แหละค่อยๆกินลูกอ่ะไปละ น่ารักจังเลยนะ มาชาวบ้านนะคะเห็นเห็นมาดามโพ แล่นลัดหน้ารถมาสัน โอเคนะไปแล้วลูก สวัสดีค่ะมาดามโพนะคะ โอ้จะเป็นฮ้อนพี่น้องพี่น้อง นี่ค่ะคอที่มาดามโพนะคะและชาวบ้าน สองสามวันก่อนก็คือ พัฒนาร่วมกันนะคะ ทำความสะอาดให้สะอาดสะอ้านนะคะ การสัญจรไปมาจะได้สะดวกนะคะ อันนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยหุนก้องที่เราใช้สอย ประจำนะคะอุ้ยหยังมีนกมีหยังดู เดี๋ยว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  มีเห็นอะไรแป๊บๆที่แรกนึกว่าตาฝาดนะคะนึกว่าเป็น ใบมงใบไม้เนาะที่ไหนได้เป็นนกนะคะ โอ้โหนกเยอะเลยดูดูดูนะคะ โอ้โหเขาเล่นน้ำกันนะคะทุกคน แต่มองไม่เห็นชัดเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ไกลนะคะนะนั่นเป็นนกทั้งนั้นเลยนะคะเต็มเลยค่ะ เออเขาก็อยู่เป็นสังคมของเขาเนาะ สังคมนกนี่มีการเว้าพื้นเหมือนคนไหมเนาะ เต็มเลยนะคะเราก็คิดว่าเอ๊ะมันตัวอะไรวะหรือว่ามันเป็นหญ้าที่มันขึ้นนะที่ไหนได้เป็นรูปนกเออเป็นตัวนกนะคะนี่นกเต็มเลย ป้าตัวละงอกละแงก หุ่น ซูมไกลค่ะเลยมองไม่ค่อยเห็นชัดตรงโน้นเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะหรือว่าจะกลับไปอีกรอบนึง เพื่อไปดูนกนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปดูตรงโน้นก่อนมัน จะไปดูนกก่อนอุ้ยถนนสีแดงหมดเลยนะคะตอนนี้ นี่นะคะ ตอนนี้อากาศร้อนแบบรุ่เลยแหละค่ะ โอ้ย ทางเข้าไปดูนกตรงไหนดีเนี่ยเนี่ยเขาเริ่มรวมตัวกันแล้วบัดนี้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ จะซูมดูวะ จะซูมดูนกก่อน ว้าวแดดร้อนขนาดเลยพี่น้องอุ้ย นี่ไงน้องนกอยู่ เป็นนกพันธุ์ไหนเนาะบัดนี้หรือว่าเป็ดบ่ฮะ เช่า โอ้โหทุกคนนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้โหเขากลัวเรา เช่า โอ้นะคะเขาก็จะขยับไปตรงกลางนะคะเป็นนกนะคะ ว้าโธ่ สวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ย นี่เขาก็ย้ายไปอยู่ตรงกลางนะคะตรงโน้นโอ้ เขาเป็นสัตว์สังคมเนาะ อ่ะไม่รบกวนแล้วนะคะ ดินแดงพี่น้องเอ้ย ถ้ารถใหญ่ผ่านมาเดี๋ยววูบปุ๊บ โอ้โห ข่อยมอเตอร์ไซค์ต้องกระจายนะคะ ไปเราไปดูน้ำกัน โอ้ยดินสีแดง บ้านเราก็ซ้ำบ้านเรานี่ละเด้อ เก็บเกี่ยวจากไร่นาเรียบร้อยแล้วก็จักสิเฮ็ดหยังนะคะพี่น้องบ้าน บางบ้านก็ กลับไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยนะคะ โอ้โอ้ กลับไปเพื่อที่จะหารายได้นี่แหละไปทำงานกรุงเทพนะคะ กรุงเทพก็อยู่ในเมืองค่ะทุกคน แถวบ้านเฮามันไม่ค่อยมีงานนะคะ งานไร่งานนา ก็มีอยู่แหละ ปลูกผักสวนครัวทุกวันนี้ก็ต้องใช้งบประมาณนะคะ ขาย ได้ก็ขายเห็นยังเด้ โอ้ พี่บ่าวนี่เองนึกว่าผู้ใด ฮะ อ่าอยากให้หยุดก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่บ่าวก่อน บ่ฮอดเฮือนจักเทื่อข่อย อ้าวเฮ็ดหยังนี่ เอาผู้บ่าวเฮ็ดหยัง มันเป็นหยังนี่ มันเป็นหยังนี่
เจ้คุณ
แกฟืน
จ้า
โอ้ผู้บ่าว โอ้ยเงือแต่ละโลครอบครัว
ถึงว่า
ฮะเงือแต่วัดลำใจจุดงไปละไทย คุยจุดง
โอเค
โอเค
เออ
นึกว่ารถเสีย
เสียงเสียง
เออ
เราไม่ลง
เออ <laughs> อีหยังล่อแบนแล้วนะนะ แกฟื้นไปสัน
ผม
ไปหนึ่งสองสามสตาร์ท โอ้ ไปเลย ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยผู้บ่าวโสด ลูกหลานมาดามเมืองโพธิ์นี่ละมีไผดอก โสดใช่ไหม แม่นแล้ว อันนี้น้ำเขาปล่อยน้ำนะคะ โอ้แต่สมัยก่อนนี่ โดดเล่นกันแบบสนุกสนานมากเลยนะ ตรงนี้เลยล่ะค่ะที่โดดสมัยก่อนเมื่อประมาณสามสิบปีเพราะว่า อ่างเก็บน้ำที่นี่ น่าจะประมาณอยู่ที่สามสิบกว่าปีนิดๆนะคะเพราะว่า มาดามโมโคนี่ตอนนั้นอายุประมาณเจ็ดแปดขวบเขากำลังสร้างนะคะ กำลังสร้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง นี่ ที่แรกก็เป็น ต้นไม้เนี่ยนะคะเห็นไหม รกมากเลยนะ เราก็ช่วยกันพัฒนาตอนนี้ก็สะอาดสะอ้านแล้วนะคะ เวลาสัญจรไปมาก็สะดวกนะคะ อุ้ยห่วยไปตะลักจะได้ น้ำใสๆไปตะโดด แต่โดดไประวังปิงเด้อพอติดอ่างนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนาปรังนะคะ นี่สายคลองน้ำนะ ถนนลาดยางไม่ไม่เคยฝันนะคะ ว่าจะได้ไม่ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ ท่านเมตตา นะคะ รัฐบาลท่านทำให้เราก็ได้ ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่ น้องเอ้ยแต่ละมือ อันนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ สัญจรไปมานะคะชาวบ้านแถบนี้นะคะบ้านมาดามโมโพก็อยู่แถบนี้เหมือนกันนะคะ